สวัสดีค่ะพี่น้องบักไปสุขูสุคนจ้ะมื้อนี้ก็อยู่กับหนูเล็กคนบ้านนาอีกแล้วนะคะ พี่น้องมีอุปกรณ์นะคะ พี่น้องคูณค่ะอีกหนึ่ง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเราะ ไปรอเกาหลีค่ะ <laughs> หาเนี่ย นี่ไปรอเกาหลี ตามมาตามมาตามมาจ้า น้ำดิ่งดิ่งเลยจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ เกาหลีอหยังเกาะเกาหลี เกาหลีปลอม ไป เป็นเลาะสวน สมมติว่าเขามาเที่ยวสวนคุณซ้อเลยค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยบักทั่ว เอาเขาคือบ่มีออเดอร์ โอ้พี่น้องบักทั่ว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  ยาวมาก สวยสวยสวย สวย ไปต่อ คือวะ นี่ไงเกาหลีของเรา เกาหลีสมมติพี่น้องมาเบิ่งบักมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแบบหลาย อันนี้คือมะเขือนะคะ คือบ่ค่ะคือสวนคุณสอบอ่ะ <laughs> เบิ่งคลิปเพิ่น <laughs> ไม่ต้องอยากหัวเอาไปไปเก็บ นี่ ปล่อยให้พี่ทำงานไปนะคะ ห้องกสิมาหลักทัวยากินพี่น้อง ปลอดสารพิษบ่ต้องย่านตายเลยพี่น้อง อืม เด็กมาให้กินเลย หิวเข่าวอยู่บ่นี้ไหน <laughs> บ่ซอยทำเบียร์ทำงานพี่น้องมาหลอกซื่อๆ อืม อืม ยางตัวเลย สั่งได้เจ้าค่ะ มันละสิบบาทก็ขาย บักถั่วฝักยาว ผัวกลัวสิได้กิโลนึงกับบักหลายยังบ่แม่นบ่
เต็มเต็มกระต้านี่ได้สี่สิบบาท
ฮะ
เต็มกระต้านี่ได้สี่สิบบาท
เต็มตาเลยพี่น้องสี่สิบบาท สดๆเลยนะพี่น้องเพราะว่าถ้าพี่น้องตั้งมากก็คือ เก็บให้เลย ก็มาเลาะสวนเลยตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบบ่ายสองพี่น้อง เบิ้งแดดกับแดดเปียงกับเปียงพาพี่น้องมาเลาะ มีอันนึงอีกแล้วพี่น้องสิให้พี่น้องเบิ้ง เย้ต้นบักพวงแหมพี่น้อง อ่อนต้นหลาย มึงนะเงาอยู่นี่ มากอยู่นี่ ดกขะก้อย แบบดกมาแบบไง อ่อนซ่อน อืม น่าไปนะพี่น้อง นี่ต้นบักฮวง ข้างทั้งนี้คือกันพี่น้อง อืม แนมสอดไปพี่น้องพ่นโอ้ย ดำดำ มาบอกฮงพี่น้อง พูน แบบหลาย เบิ่งพี่น้อง เตี้ยปันได เตี้ยไหมคะ หนูเล็กก็จะนั่งคุยกับบักหง เอื่อยไปใส่แล้วบ่รู้ <sighs> มาเลาะค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวเกาหลี เกาหลีบ้านเรานะคะ เกาหลีบ้านเราคือ บ้านนาคำนะคะบ้านยาค่ะพี่น้องวันนี้เรามาเล่นบ้านยานะคะ นี่มึงเนี่ยออนซ่อน มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเดี๋ยวหนูเล็กจะ ให้พี่น้องเบิ่งแบบ เรียวๆไปเลยนะคะ ไปน้ำกันโอ้ย นั่งเจ็บไรก็ได้ไหม ไปค่ะพี่น้องไปเลาะต่อจ้า โอ้ย ว้าย
กูว่าว่าเป็นนะเขียนสคริปต์ให้กู
<laughs> กูบอกเอง
ต้องเขียนสคริปต์ให้กูก็ได้กูบอกกูก็ต้อง
พี่น้องไม่แต่ ภาษา ภาษาอะไรก็ไม่รู้ นี่เต็มละย่าง เต็มหรือยัง นี่สดๆเลยเพราะว่าเด็ดมาจากนี้พี่น้องแบบไร นี่ หาเปิดเอาเปิดเอาค่ะมันหลาย เก็บสุวรรณ พอได้ค่ะ สุรสน้ำปลาแม่นบ่
นั่นแหละ
ได้บ่ ต้องได้สิ ส่วนโควิดบ่ได้ไปใส่อยู่กับบ้านนะคะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ อันนี้ก็ขายในหมู่บ้านก็ โอเคอยู่ค่ะ พอได้อยู่ ผลิตภัณฑ์ก็สิมีมะเขือไปแล้วบ่
ถั่ว
ถั่วฝักยาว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 มาถ่ายรูปก่อน เก็บกระถินนำ กินกับตำบักทุง อยู่นี่เขาก็จะปลูกหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เอื้อยก็มาเป็น มาเป็นไผ่อยู่นี่เพิ่นก็มาปลูกซอยหญ้านะคะแต่ตอนนี้บ่ได้ตะกี้บ่ได้ปลูกเนาะ ค่ะแต่ไปรอกรุงเทพกรุงไทยอยู่
หนีโควิดมาพี่น้อง
นี้โควิดมาอยู่บ้าน <laughs> นี่โควิดมา
อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา
แมนแล้ว กินยังก็อิ่มไปเนาะ
ผักก็บ่ได้ซื้อได้นี่อยู่ข้างหัวเกิดเอง
ใช่แล้ว อย่าลืมกระตา ออนซ่อนบอกฮวงยามเนี่ย ออนซ่อนจริงๆเลย ก็ละ
หนาวค่ะหนาว
หมุนไปย่างหรอบัดเนี่ยหาบ่ฮงตำพี่น้องมึงดู นั่งปิดเอาเปียง
อยากบ่คงก็อยู่นี่พี่น้องเลยบ่ได้ไปซื้อยาก
ขอบคุณค่ะ แถวมะหงนะคะ เยอะแยะเลยข้างทางนั้นก็ข้างบักทั่วพี่น้อง ไปกลับ กลับประเทศไทยบัดนี้เศร้าอยู่เกาหลี โอ้ยต้นนี้แหม่ <laughs> สอบ อ๋อเนี่ย ออกจากสวนนะคะพี่น้องนี่คือสวนนะคะ พี่น้องนี่ ต้นมะฮวงเขามาเก็บแต่ตะกี้อยู่นี่ตรงนี้นะคะ พี่น้องจ้า โอ้ยหอนแห้งค่ะพี่น้องกำลังเข่าบานนะคะ เอื่อยไปหอนเฮือนแล้วนุ่นเล็กท่านหอนนะคะค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนานํกันแล้วกันนะคะ ผู้ใดมาคลิปดีๆจังซี่กะกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ พี่น้องจ้าสำหรับวันนี้หนูเล็กก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฮอน